เอาถือคู่ให้
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
เตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีความไม่เหมาะสมเด็กๆที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผม YO E CHI Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะพามางุ้มบักหอยครับเพราะว่ามื้อนี้อยากกินก้อยบักหอยครับ ครับอหย่างก็อ้อมบ่
ครับผม
ว่าบักหอยสานี่ครับนี่ข้างหลังเฮานี่หลายหลายเพิ่นว่าเลยเฮาสิเฮาสิมาหามื้อนี้ครับว่ามันสิได้หลายบ่มื้อนี้ก็
คือเขาเจ้าว่าบ่
แม่นครับ <laughs> เอาแนวมาใส่บ่อย่างดีครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้ดอก
<laughs> ลองมึงก่อน
ครับไปเว้นนะครับไปตามเลยครับ
ไป
ไปมาเลยครับ
โอ้ได้หอดหอยเชอรี่วะโอ้หน่วยเน่าต้นนี้หน่วยนี่อ๋อ โอ้ เอาหน่วยมาเน่าอีกโอ้อุ้มไปเรื่อย โอ้โอ้ถือหอดปลาวะ
เออ ถือโคตรปลา
เอ้ยกำถือหอดปลา
บ่บ่บ่ได้อยากปลาเอาบักหอย โอ้โอ
โอ้
้
น้องเอ้ย เอาทั้งขี้ตมขึ้นมาเลย
หอยลายอีหลีตะละ
โอ้โอ้เอา ไป
หอยจูบครับพี่น้อง
โอ้อุ้มอ้อมสายเลยสิได้
หอยขมเนาะอันนี้เขาไปแกงหอยขมกับเสียบเด้
พ่อออมอยู่ติ
เกียงหอยขมเสียบ
อ่า มื้อนี้อยากบักหอยพี่น้องก็เลยมางมบักหอย
อ้อมสายได้
<laughs> หอยลายมื้อนั้นลงมาเฮ็ดหยังเกาะ มาเลี้ยงงัวบ่มาหยัง
วันมาเลี้ยงงัวเลย เห็นกบเต้นลงสามสี่ตัว
โอ้
เลยเอาเงียบมาใส่ไว้สองหลังเดี๋ยวงุ้มหอยจังจังพยายาม
โอ้ ได้หอยบักหอยเชอรี่เด้อ
ใส่ไปซ่านี่บ่
ใส่ไว้สานี่ล่ะพูดใส่ไว้ทางพุ่น
บ่านี่พี่น้อง ว่าแม่นได้ต้องหอยขมเลยครับ
โอ้ โอ้ครับครับ
อืม
โอ้เชอรี่บ่นั่น
หอยเชอรี่ก็ได้อีก
เชอรี่ก็มี
โอ้
ได้หอดหอยเชอรี่
ของแท้ของ
ว่ามันนกป่าหางกินเบิดมันยังอยู่ต้น
โอ้
นี่ครับ เป็นสาบ้านๆครับผม สาบ่กว้างเด้ครับพี่น้อง น้ำแห้งๆเนี่ยถ้าว่าหอยหลายเนาะ
โอ้ โอ้พี่น้องมึงเด้อ
ได้แล้ว งุ่มเข้าเดียว
โอ้ ผมครับเดี๋ยวจะได้เก็บความหนู
หลายเหรอมึงอะไร
โอ้ด้วยไงเนี่ยตัวนี้
ก็ได้ งุ่มข้าวเดียวครับงุ่มข้าวเดียวอันนี้หอยยังสั่นนี่ นี่ดินี่ลอยเย็น
ไม่นะ หอยเจลี่มันเอา
โอ้มันเน่าหอยเน่า
โอ้ยนกกินตัวนกปากห้างกิน
หอยนกกิน
ครับวันนี้อยากกิน แกงหอยขมครับผม
ฝนตกเข้าเดี๋ยวน้ำลงไหลขนาดน้ำจะบ่มุมเลี้ยงนี่นะ
โอ้ โอ้หน่อยหน่อยก็เอารถมันหน่อยก็เอาตามหน่อยเนาะ
นะครับ
โอ้คือนี่น้ำไหลจน
มันนี้ก็มี
หัวกะโหลกเนาะ
มันนี้ก็อากาศครึ้มแน่ครับพี่น้อง
โอ้ได้อีกเลยเซรี
อากาศครึ้มแน่ครับ ฝนตกว่าหันกะขี่รถมาฝนก็ตกลัดทาง
น้อง
เดี๋ยวจังน้อยเขาจะไปบังกบผลเนาะไม่รู้
อยู่พุ่นละสองหลังใส่
กบอยู่ทางบนน่ะ
งุ้มหอยก่อน
ใส่เงียบไว้
ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่ครับ
เพราะว่ากบมาอยู่หลายครับซานี่ กะเบิ่งมันสิได้บ่ ฝนก็เลียนมาอีกแล้ว
โอ้ หัวบัวเต้นโอ้จะไม่เอานั่น
โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ฝนก็เลียนดีครับ
โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้ ได้แล้วได้หลายแล้ว
เอารถว่าต้องเป็นหอยเอ้า
นี่ก็เราลงมายามกบนะครับเนาะ
เนี่ยก็ ยามกบ
โอ้
ใส่กบไว้
ไปแล้วครับตัวหนึ่งบอลมันบ่เขา
โอ้
เฮ้
ยโดดออกไปจากนี่นี่นี่ มันบ่เข้ามันหมอบอยู่นี่มันว่าบ่โอ้
เออลงไปแล้วไว้หันนี่
ย ปล่อยมันไปก่อนว่าเดี๋ยวงวดรุ่นให้มันมาใส่ไหม
โอ้
เอาอันนี้กัน
จับมันกันนะ
นี่บ่
ยามมึง
ยังบ่ล่ะ
เอา
ไว้ถือกี่ตัว้เนี่ย
โอ ถือตัวหนึ่ง
โอ้ได้เสียไปโอ้
โอ ได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง
ช่วยๆทางทางนี้นะ
ตัวหนึ่งถือตัวหนึ่ง
ให้มาทางนี้ให้มาทางนี้
โอ้
ได้ตัวหนึ่งครับหลังนี่
ได้ตัวหนึ่งอยู่ครับ
เออครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอาถือไปไปกัน
รุ่นละรุ่นรุ่นรุ่นหลังต่อไป
แต่อย่างเขาเหลือหลังหนึ่ง
ได้ตัวใหญ่วะให้จัน
พ่อมงามพ่อมงาม
โอ้กบหน้าครับกบหน้า
น่า
แต่มันตัวที่สอง
พ่อมงามพ่อมงาม
ใส่เลยได้ดีนะ
หลงมองว่าตรงนี้
ว้ายหลงได้ไหน
นี่
ก็หลงดิ
มีอีกใจหลังลูก
มีสองหลัง
สองหลัง
นี่นี่หลังหนึ่งให้กันเดี๋ยวดู
นี่ดิ นี่ดิ
นี่ดี
รุ่นมั้งอ่ะรุ่นมั้งอ่ะ
โอ้สีเขียวยังงามดิต้นหลังนี่
โอ้ย
ฮะ
ปักบง
เฮ้ยบ่มันถือหลายตัวอยู่ติ
เอา
โอ้ยโอ้ยมันจะคืออยู่ติ
โอ้ โอ้
โอ้ถือสามตัว
โอ้หลายตัวละ
โอ้มีแต่กบเทาๆพอดีเลย
หลังนี่มัน
โอ้
ถือสามตัวเลยดิ
ถือสามตัวถือสามตัว
โอ้ เสียดายเนาะ
เอ๊ะมันไก่มั้ย
อือ
หลังนี่น่าจะถือจัก สองตัวสามตัว
อ๋อ
ตัวหนึ่งบ้านไหนเขา
สามตัวตัวนึงเรียนออกมาหันนี่
อืม
ตัวหนึ่งเล่นออกบ้านบ้านไหนเขา
โดด
เรียนมันกำลังถือ
เงี้ยมันเบิดก้อน
ถือกิน
กินปลาเบิดแล้วครับ ใส่ปลาเข็งครับปลาเข็งก็มีนี่แต่ว่านนี่ครับ
เนี่ย
ครับผมพี่น้องมื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ นี่ครับ
นี่เครื่องหอยครับหอยก็ได้
หอยก็ได้หลายครับพี่น้องแล้วก็กบเฮา
กบก็ได้อยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัวนะครับมื้อนี้ใส่เอาใส่น้ำกันเลยเด้ ครับผม
พอต้น
ตอนแรกเขาสิไปอ้อมหอยกินเนาะ บัดเปลี่ยนใจแล้วเห็นเนี่ยเด็กเห็นได้กบบัดนี้ สิไปเฮ็ดกบยัดใส่กินครับผม มื้อนี้จะเอาหอยให้ไปเถาก่อนเอาหอยเก็บไปก่อนครับมื้อนี้
กินกินกบก่อนครับบัดนี้
มื้อนี้สิกินกบครับมื้อนี้บ่หอยมื้อรุ่นนะครับเนาะ ไปเฮากลับไปเฮ็ดกินอยู่บ้านดีกว่าเพราะว่ามื้อนี้เฮาเตรียมเครื่องมาเฮ็ดเนาะ
ครับถึงฝนกับลิ้นครับเดี๋ยวนี้
ฝนก็ตกกับพี่น้องเอ้ยลำบากครับมื้อนี้ ครับผมไปพ่ออยู่บ้านครับไป ครับต่อไปให้ที่เฮ็ดทำการลอกหนังนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ต่อไปมายัดกบนะครับเนาะ ยัดไส้
ใส่เหลือหมกเลย
นี่ครับส่วนที่เหลือครับผม เราจะมาใส่ ใบตองหมกเนาะครับเนาะ หมกปิ้งเนาะครับเนาะ มันเหลือสามตัวนะครับพี่น้อง เพราะว่าอีก <laughs> อีกตัวหนึ่งเข้าฟักไส้เป็นใส่นะครับเนาะ
เป็นใส่
แหม่ท่านไหนมาสี่ตัวเนาะ
เนี่ยสี่ตัว
ครับผม เขินว่า
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสัตว์
อังแคป อังแคปบ๊อบนะครับเนาะ อังแคปบ๊อบ อ่า ทีมเรือนะครับเขาเอามกนะครับนอทีมมันเหลือครับผม รอติดตามด้วยครับ นี่ครับได้มาแล้วครับห่อหมกนะครับหมกกบที่เขาเหลือครับ จากยัดใส่นะครับเนาะ เปิดฟังให้กัน
โดนโดนโดนโอ้โห
โอ
โอ้ห้อมมากเลยหอม
สอนสดกินมัน
โอ้ โอ้ ครับพี่น้อง
ถูกป่ะล่ะ
โอ้
สุกสุก
โอ้หอมครับหอมหอมไม่จัด
หอม
ว้าวครับผม
อืมว้าวเลยอายถวดๆเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ออกมาจาก เตาใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับแซ่บบ่ครับหอมครับ อือหือ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมมันก่อนครับ อืม อืม
เข้ม <laughs> เข้มไงอยู่เดี๋ยว
นัวนัว
นู่นเลย
อืมนัวเลิกนัวเลิก
ครับผม
อร่อยแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่าแซ่บ อืม
ครับเนาะ
อืม แซ่บหอม
หอม
อืม
เจ้าเยี่ยมนี่ก่อนเลยครับ
อืม อืม แซ่บ
อืม
แซ่บ
กินของพอดีเลย
กิน แมง ก็ข้าวเหนียวพอดีเลยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพอดี
เจ้าเลยโอ้ยอีนี่มันเห็นเมียเดี๋ยวมันปวดขาหรอ
เข้ากันครับ
ลองครับลองมา ข้าวเหนียวพอดี
กันกับข้าวเหนียวพอดี
โอ้
หอม
สมซื้อว่าเขาเนาดีตัว
กินกับกันข้าวเหนียวพอดีครับ
ลองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยยักหน่อยกัน ครับคุย ข้าวเหนียวคำยังไงครับคุยคำยังไง
เสียบปากพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ เต็มปาก อือหือ
โอ้ เสียบปากพี่น้องไอ้บอลพี่น้อง
แซ่บแซ่บต้องถือ
เขาก็ ครับพี่น้อง นี่เขากะย่าง เสร็จแล้วครับ เกิดว่ากบยัดไส้นะครับเนาะ กบยัดไส้ครับกะเรียบร้อยครับ
โอ้
เตรียมมาดู
ซิมมันกันนะ
จิ้มจิ้ม
โอ้ซิมขาพี่น้องเอ้ยจะบ่มีการค่าข้อคือป่า <laughs> เมื่อนั้นค่าข้อผมได้ไปหาหมอ
โอ้
นี่ครับ
โคนมันออก
กบยัดไส้ครับผม
ขาด้วยขาด้วยอืมนี่เลย
นี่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  กินหมองเคียง
อืมไม่ออกแล้วมันกลางปลายเลย
เคียงหมองเคียงเคียงมันนี่หมอง
อืม
หอม
เอากลางมันออกกัน
มันมันกลางดิ
กลิ่นหอม
ดูมันออกกัน
อืมดูเอาดูเอาอืมว้ย
ดูออกกัน
ผมอยากใส่
อืม
กบยัดใส่ครับ เน้นๆ
อืม
เคียงเต็มๆครับ
อืม ครับ
อืมอันนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วฝนตกครับฝนตกจะไปหาไต่ตัวใหญ่แล้วครับมันมีแต่ลูกมัน ว่าเราเท้านี่ ฝนตกไข่นี่อู้นี่แซ่บครับ
นี่ก็คนเดียว
พี่น้องเอาครับต้องหอม
อืม
อันนี้วะ
อืม นี่แหละครับ
พอกันครับกับข้าวเหนียว
เนี่ยตรงไหม
เมนูนี้ครับ
นี่โอ้หอม
กับข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะข้าวเหนียวห่อนๆย่างออกมาจากเตาห่อนๆเนาะครับใส่กัน
อืม
อ้าว แค่นั้นจะแซ่บครับ โอ้
ครับอืม
นี่นั่งกลางๆครับ นั่งเตี้ยกัน
ขออีกคำกันนะไม่แซ่บอย่างนี้มั้ง
เอาเลย
อืม
เออพี่น้องเอ้ยผมว่ามันสุดยอดครับเมนูนี่แซ่บครับ
ขออีกคำกันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆครับ
โอ้
ย่างออกจากเตาถ่านมาห่อนๆครับ เอาคำนี้นี่ครับนี่
โอ้
เน้นๆเลย
ผมจะใส่
เหลียมือเลี่ยมืออีกประมาณ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
หนึ่งนี่ หน้าตา
ครับผมคลิปนี้ครับผมมีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนี่ครับ ยัดไส้
ผมอยากจะโอ้แซ่บครับดีครับพี่น้อง
นะครับแล้ว ครับผม
แซ่บดีครับ
ครับ
หาหนึ่งหายแล้วเอาพ่อเอาไปกินแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโยชิของเราครับเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ